คุณยายผมเป็นมะเร็งเต้านมระยะสุดท้ายแล้วนะครับ คือเพิ่งทราบนะครับ ผมก็เลยให้น้าพาไปที่โรงพยาบาล คุณหมอสอนผมนะครับสามข้อผมจำมามา ถ้าเกิดผมทำข้อใดข้อหนึ่งผิดพลาดจากที่คุณหมอบอกไว้นี่รับรองคุณยายผมเสียตั้งแต่ สองสาม เดือนแรกแล้วนะครับ นี่คือประสบการณ์ของผมนะฮะคุณยายเป็นเต้านมก้อน สิบสอง เซนคิดดูนะครับ สิบสอง เซนนี่มันคือใหญ่เกินกำปั้นเลยนะฮะคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดใครเป็นมะเร็งแล้วไปเจาะเนี่ยนะครับ มะเร็งมันเหมือนรังมดแดง ยิ่งไปเจาะมันก็ยิ่งจะกระจายออกมานะครับ แล้วก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิตเร็วยิ่งขึ้น ผมก็เลยบอกว่าไม่ให้เจาะ ถ้าเกิดเจาะเปลี่ยนหมอเปลี่ยนโรงพยาบาลเลยนะครับ ก็ไม่ได้เจาะนะครับ อันที่สอง ระหว่างที่คุณยายอยู่กับหมอเนี่ยนะครับ ก้อนผมฟังคุณหมอว่าถ้าเกิดใหญ่กว่าเจ็ดเซน อย่างไรก็ต้องผ่าออก คุณยายสิบสองเซน ผมก็เลยบอกว่าให้ผ่าออก ผมก็เลยผ่าออก และข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดนะครับ คุณหมอที่รักษาคุณยายอยู่ ห้ามทานยา ใด ๆ เลย จากประสบการณ์ของผมนะครับ หลาย ๆ หมอเนี่ยมักจะห้ามผู้ป่วยทานยา แต่ว่าคนที่แอบกินยาสมุนไพรไปด้วยนะครับ มักจะรอด ผมก็เลยบอกว่ายังไงถ้าเกิดผ่าตัดแล้วไงแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องทานยา จีเฮิร์บของคุณหมอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาต้มยาแคปซูลให้อัดเต็มที่เลยนะครับ ข้อที่สาม จากที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย คุณยายอยู่มาได้อีกห้าปีนะครับ อันนี้สามข้อซึ่งที่ผมได้ฟังคุณหมอ แล้วมันก็เป็นอย่างที่คุณหมอบอก อันนี้คือประสบการณ์ตรงของผม